ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา ชีวิตลุงดำ
ชีวิตลุงดำ
เป็นยังไงครับเรื่องนี้
เอ่อลุงดำเนี่ยแกชื่อลุงดำนั่นแหละ
<chuckles> ครับ
แต่ทีเนี้ย <laughs> เอ่อชื่อเดิมของแกเลยคือลุงดำแต่แกเกิดอุบัติเหตุ แกขับรถมอเตอร์ไซค์วันนั้นน่ะแกเอ่อไปส่งของแล้วแกก็กินเหล้าตามปกติ
อืม
ก็กินเหล้ามากับที่หน้างานนั่นแหละแต่ครั้เนี้ยเนื่องจากว่าแกกินหนักวันนั้นน่ะแกก็กลับมาแล้วก็กลับไป บ้าน
อืม
ขี่แมงกะไซของแกกลับไปบ้าน
ครับ
แล้วไปเกิดอุบัติเหตุ
อืม
เออไปมุดไอ้ใต้รถของ รถรถเมล์อะสมัยก่อนนะรถเมล์ที่ว่าไม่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 มีแอร์นะ
โอ้ครับเออ อืม
เออแล้วเป็นรถเมล์สายสุดท้ายของของของอำเภอตาคีด้วย
ครับ
เออก็ไปมุดเขาแล้วก็รถเมล์มันต่ำเนาะ ไอ้รถอะมุดเข้าไปแล้วก็หัวไหล่อะทางด้านขวาของแกอะไปไปโดนเหยียบ
อืม โอ๊ย
อืมแตกหมดเลยตรงหัวลงหัวไหล่เนี่ยแตกเลยแล้วก็แขนนี่แตกแตกออกไปเลยแล้ว
โอ้ ๆ อืม
เอ่อหายปลาร้าเนี่ยคือจกไม่ได้เลย
ครับ
ไม่สามารถที่จะเก็บปลาร้าได้เลย
อื้อฮือ
เออคราวเนี้ย หมอเขาก็พยายามทำทำทุกอย่างให้ให้ให้มันให้มันดีเท่าที่จะดีได้เนาะ
ครับ
มันก็ดึงเขาก็ดึงนู่นดึงนี่ประกอบนั่นประกอบนี่เอาเหล็กดามใส่นั่นนะนี่อะไรจนจนจนมันก็สามารถที่จะกลับมาได้บางส่วน
อืม ๆ
อีกบางส่วนก็ไม่สามารถที่จะกลับมาได้เขาก็ เอ่อลักษณะตัวเขาก็เกิดการเอียงเลย
อืม
หลังจากลุงดำก็กลายเป็นลุงเอียง
โอ้ ครับ
ผมก็เลยเรียกเขาลุงเอียงมาตลอด
อืม
เพราะว่าก็กายภาพของเขาอ่ะมันมันเอียงแล้วก็งอไง
ครับ
แต่เขาก็ยังทำงานได้อยู่นะ เออแต่ว่าเอ่อแขนอ่ะแขนข้างขวาเนี่ยเขาก็ก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้
อืม
แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แบบใช้งานได้หยิบของแบบเบาๆได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะยกอะไรหนักๆเกินเกินกำลังแขนเขาได้ ตอนนี้เวลาไปส่งของกับผมเนี่ยผมก็ จริงๆอ่ะผมไม่อยากให้แกทำอะไรเลย
อืม
แกนั่งแกนั่งเชียร์ผมอย่างเดียวเลย
ครับ
ผมก็จะยกปูนแบกปูนอะไรของผมไปไปด้วยตัวผมเองเลยบอกว่าลุงไม่ต้องทำอะไรหรอก เออลุงมีเรื่องอะไรลุงก็เล่าให้ผมฟังดีกว่าให้ให้กำลังใจผม
อืม ครับ
เออก็เป็นอย่างเงี้ยมาตลอดเพราะว่า เรามันบ้าพลังอยู่แล้วใช่ไหม เออแล้วก็แล้วก็ลุงเอียงแกก็เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะเป็นแบบ กายภาพแกไม่ดีอยู่แล้วผมก็เลยสงสารไม่ต้องทำอะไรเล่าเรื่องอะไรก็ได้ให้ผมฟังนั่งเชียร์ผมอยู่ข้าง
อืม
แกก็เลย เขารู้ว่าผมชอบเรื่องผีแกก็เล่าเรื่องผีให้ผมฟังแต่ว่ามันก็
เออ
ผีอะไรของแกก็ไม่รู้อืม
เออ
แกก็เล่าเล่าเล่าของแกไปเรื่อยๆจนผมบอกลุง โอ้ไม่เอาเอาเอาผมอยากรู้อ่ะเมื่อก่อนนะลุงลุงทำอะไรมาลุงเป็นอะไรอะไรยังไงเห็นเคย เคยมีแฟนไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม เขาก็อืม ก็เคยมีอยู่แหละ แต่ว่ามัน มันเป็นเมียเขาอ่ะเขาว่างั้น
อืม
อืมเอาแล้วแล้วแล้วไงอ่ะแล้ว เป็นเมียเขาแล้วยังไง มันผูกคอตาย
เฮ้ย
เหรอผมก็เฮ้ย
เออ
ผูกคอตายเลยเหรอมันเอ้ยเดี๋ยวผมลุงเล่าให้ผมฟังหน่อย <laughs> ผมก็สนใจใช่ไหม เออมันผูกคอตายว่ะ แล้ว เขาเขาก็เริ่มเล่าเลยผมก็ อ่าลงบล็อกไปมั่งแบกปูนลงไปมั่งผมก็ มาปุ๊บแล้วก็ไปยืนฟังแกมั่งอย่างเงี้ยเพราะมันไม่ได้ไกลๆกันใช่ไหมมันก็อยู่ข้างๆรถนั่นแหละแกก็พูดพูดเล่าไปก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยหน้าตาแกดีนะ
ครับ
เออ ลุงเอียงเนี่ยหน้าหน้าตาแกเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าแกไม่ไม่ไม่มาเป็นคนจนจนทำงานแบบนี้ก็พระเอกเลย เออพระเอกหนังเลยล่ะ แต่หัวแกมันจะล้านสักนิดนึง อืมนะดังในดงตาคมปากกระจับเลยอ่ะ
ครับ
เออก็ แกก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยแกก็ คือหลงหลงรัก อ่าผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่าผู้หญิงคนเนี้ย
เออ
เขาว่าไปไปได้กับอีกคนหนึ่งซึ่ง เพื่อเอ่อเพื่อนของเขานั่นแหละ แต่ไอ้ไอ้เพื่อนคนนี้เนี่ยที่ไปที่ได้ผู้หญิงคนที่เขาหลงรักเนี่ย มันมันเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะแบบ สัมสอน
อืม
ต้องใช้คำว่าสัมสอนเลย
ครับ
คือมันมั่วไปมันมั่วไปเรื่อยมันมั่วไปเรื่อยจนจนถึงขั้นว่ามันมันไปหยุดอยู่ตรงที่พวก ซ่องอะนะ
เออ
สมัยก่อนที่เขาเรียกว่าซ่อง
ครับ
อ่า มันก็ไปเที่ยวไปอะไรต่างๆแล้วทีเนี้ยพอพอมันกลับมาพอมันกลับมาหาหา เมีย ก็มาร่วมหลับนอนอย่างเงี้ยคราวเนี้ยช่วงแรกๆอ่ะเขาก็เริ่มเริ่มไม่ไม่อยากร่วมหลับนอนด้วยเพราะว่าคำว่าการไปเที่ยวซ่องเนี่ยมันมันก็จะพาโรคพาอะไรมามาด้วยใช่ไหม
เออ ๆ ๆ ครับ
พอนานๆไปเขาก็เลยไม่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 ร่วมไม่ร่วมแล้ว ก็พยายามบ่ายเบี่ยงอะไรต่างๆมันก็เลยกลายเป็นแบบ คนที่เขาเป็นแบบนี้เนาะเขาก็ใช้ความรุนแรงแหละ บอกมึงไม่ร่วมหลับนอนกูก็ตบตีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ
เอออ๋อได้มึงไม่นอนกับกูกูก็ตีมึง
ครับ
อืม ตอนนี้เขาก็ พอตีเสร็จปุ๊บเขาก็ออกไป ออกไปแล้วก็ไปหาหลับนอนกับคนอื่นก็ไปตามซ่องตามอะไรนั่นแหละอืมแล้วเนี้ย นานๆวันเข้ามาปุ๊บก็อย่างว่าเนาะ มันก็เมื่อก่อนเนี้ยคำว่า เอช ไอ วี มันยังไม่มันยังไม่เกิด มันก็จะเป็นพวก โรคผู้ชาย เขาก็มารักษารักษากันไปเรื่อยๆเรื่อยๆกันแบบดูแลกันไปอ่ะไอ
อืม ๆ
เอ่อ คือเป็นเป็นหนักถึงถึงขั้นแบบ แบบ สมัยก่อนอ่ะมันเป็นหนักจริงๆนะ
อา ใช่ครับ
ถ้าถ้ามันเป็นถึงขั้นแบบเละๆเลยอ่ะ
โอ้โฮน่ากลัวนะอืมๆ
ใช่ใช่น่ากลัวเลย
แล้วมันเป็นสิ่งที่ทรมาน แล้วน่ารังเกียจด้วย
ใช่
น่ารังเกียจด้วยครับ
ใช่น่ารังเกียจด้วย
อืม ๆ
เออแล้วพวกนี้มันมีกลิ่นเน่ากลิ่นเหม็นอะไรไปเลยอ่ะ
ครับ
เออคราวนี้ จนจนไอ้ไอ้มันมันก็ไปไหนไม่ได้แหละตอนเนี้ยเพราะว่ามันมันเป็นหนัก
อืม
มันเป็นหนักจนแต่ว่า ไอ้ผู้หญิงคนที่ลุงเอียงเนี่ยเขาหลงรักอยู่เนี่ย มันก็เป็นเพื่อนกับลุงเอียงด้วยใช่ไหมลุงเอียงแกก็ไปไปไปเยี่ยมไปอะไรอย่างเงี้ยอืม คราวนี้เขาก็ดูแลกันไป พอ มันมันลุงเอียงที่เขาบอกว่า สภาพอ่ะมัน มันนอนอยู่กับ น้ำเหลืองอ่ะ
โอ๊ย เออเออ
เออมันนอนอยู่กับน้ำเหลืองแล้ว แล้วมันลามไปหมดเลยอ่ะ มันลามช่วงล่างไปหมดเลยอ่ะ
ครับ อืม ๆ
เออแล้วสภาพแบบมันเหมือนกับมีตุ่มมีอะไรที่แบบนอนเหมือนอย่างถ้าถ้าให้นึกดีๆก็เหมือนอย่างกับพวก ไอ้ อะไรนะเป็นอีสุกอีใส
อา
อ่าตุ่มมีตุ่มพุพองเต็มตัวไปหมดเลยปากเปิก
ๆครับ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันเป็นอีสุกอีใสขึ้นมาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรลุงเอียงเขาก็พูดอย่างเงี้ยนะ
อืม
เออ มันดูมันเน่าเฟะไปหมดเลยจนจนมารู้ข่าวอีกทีว่า ไอ้ไอ้ผู้ไอ้ผู้ชายคนเนี้ย เพื่อนเขาเนี่ย มันมันทนไม่ไหว พอมันทนไม่ไหวปุ๊บ อ่ามันบอกว่าให้ให้เมียมันอ่ะไปซื้อยาไปซื้อยามามันบอกไม่ไหวแล้วมันมัน คือไปซื้อยา เบอร์หนูอ่ะ
โอ๊ย
มาให้มันกิน
สุด ๆ แล้ว
เออสุดๆแล้วไม่ไหวแล้วมันทรมานจนไม่ไหวแล้วอย่างงี้ไงแต่คราวเนี้ยทางทางทางไอ้เมียเนี่ยก็ไม่ยอมใครจะบ้าอะไรไปซื้อยาเบอร์หนูมาให้ผมกินใช่ไหม
เออ อา ชใช่ ใช่
เขาก็เลยไปไปที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะจะแบบไปปรึกษาหมอว่าจะทำยังไงอะไรยังไงก็เนี้ยจะมาให้ให้
เออๆ
ให้พาไปที่โรงพยาบาลไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเขาไปมาแล้วแต่คราวเนี้ย
ครับ
เอ่อตอนตอนที่ไปอ่ะมันยังไม่เป็นหนักแต่คราวเนี้ย เขาก็จะพยายามพาไปแต่ผัวเขาอ่ะไม่ยอมไป
อืม
เออไม่ยอมไปกลัวกลัวกลัวหมออะไรแหละกลัวหมอทำนั่นทำนี่หรืออาจจะกลัวแบบถึงขั้นว่าตัดเลยอ่ะ
ครับ
ตัดอวัยวะเลยกลัวอย่างนั้น
อืม
เออเพราะคนมันเป็นแบบเนี้ยมันก็กลัวไปหมดใช่ไหม อืมก็เนี้ยมันก็เลยกลัวมันก็เลยบอกว่าไม่ไหวแล้วกูไม่อยู่แล้วกูจะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยมึงไปซื้อยาเบอร์หนูให้กู
อื้อฮือ
เขาก็เลยไปปรึกษาหมอพอกลับมาอีกทีปุ๊บ เห็นผัวห้อยตองแตงตองแตงอยู่ทางอ่ากระไดบ้านอ่ะ
โอ
ผูกคอตาย
๊ย ครับ
เออทางขึ้นเลยทางขึ้นกระไดเลย
อืมๆ
ห้อยเลยเพราะว่ากลับมาช่วงช่วงโพเพไง เออ ก็ เห็นผัวเนี่ยแบบห้อยในลักษณะแบบน้ำเหลืองน้ำหนองอ่ะที่มันเป็นอ่ะมันก็ย้อยมันก็หยดลงพื้นแบบไม่แม่ไม่ไม่แม่อย่างเงี้ย
อืม
เออเมียก็ กรี๊ดเลยตอนเนี้ยเออก็ชาวบ้านแถวนั้นก็มามาดูกันมาช่วยกัน เออเอาลงมาก็ เผา
ครับ
ทำพิธีศพกันไปอืมสามสี่วันก็ทำกันไปลุงเอียงก็กลับไปช่วยตอนนั้นลุงเอียงแก คือ แกแกยังไม่ได้เป็นในลักษณะแบบนี้นะ เออยังยังหล่อยังอะไรอยู่เลยแต่ว่า
อืม
แกแก แอบรัก ผู้หญิงคนนี้เมียเพื่อนเนี่ยอยู่แล้วไง
อืม ครับ
แต่แกไม่พูดแกไม่บอก เออ พอพอไอ้เพื่อนมันตายไปใช่ไหมพอเพื่อนมันตายไปเขาก็ แบบปลอบอะไรต่างๆนะนะว่าเออมันไปดีแล้วอย่าไป คิดอะไรมันมากมายอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผู้หญิง ก็อยู่คนเดียวอยู่ตัวคนเดียวเลย เขาเขาเป็นไอ้ไอ้อ่าชื่อแก้วแก้วปิ้งไก่ขายอ่ะ
อืม
อืม ปิ้งย่างไก่อะนะ
ครับ
เออ เขาก็ พอผัวตายไปก็ อยู่ตัวคนเดียวมาตลอดเลย
อืม
เอออ่าลุงเอียงแกก็ไปมาหาสู่กันก็ไปดูแลด้วยก็ถือว่าเคยเป็นอ่าเมียเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวเองก็หลงรักอยู่แล้วไงก็ไปดูแลคอยไปอะไร
อืม
take care มีอะไร ให้ช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จน จนจนใน เอ่อลุงเอียงบอกว่า เขาหายไป เขาไม่ได้ติดต่อเลยเพราะว่าเพราะว่าอ่าบ้านบ้านที่เขาอยู่กับเอ่อบ้านลุงเอียงนี่ค่อนข้างที่จะไกลเพราะว่าลุงเอียงอะแกแกไม่ได้มีมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
อืม
เออแกก็มีจักรยานเวลาเวลานานๆไปตอนที่ช่วงที่ว่านั่นนะพบเขาก็ไปบ่อยๆแต่ครั้เนี้ยมันไกลเขาก็นานๆไปละ พอพอนานๆไปปุ๊บช่วงหลังๆมาก็ไม่ได้ค่อยได้ไป
ครับ
ก็เขาก็หายไปเลย แล้วพอลุงเอียงเขาไปอีกครั้งหนึ่งอ่ะร้านปิ้งไก่อ่ะมันก็ถูกปิดไง
อืม
อืมถูกปิดแล้วเขาก็ไปที่บ้านไปที่บ้านที่บ้านก็ไม่มีคนอยู่ เออคราวเนี้ย เขาว่าเอ๊ะไปไหนหายไปเลย พอกลับมาเขาก็ อืมมันย้ายไปตรงไหนไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ พยายาม นึกกันเนาะ เออเป็นห่วง
อืม
อืมก็รักเขาด้วย สุดท้ายแล้วก็ ไม่รู้จะติดต่อยังไง
ครับ
แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งอะมันมีจดหมายมา
อา
เวียงเขาบอกว่ามันมีจดหมายมาบอกว่าก็นี่แหละจากผู้หญิงคนนี้แหละชื่อแก้วนี่แหละ เออบอกว่า ไอ ตอนเนี้ยไปอยู่อีกอำเภอหนึ่ง อืมไปอยู่ไปเช่าบ้านอยู่อีกอำเภออำเภอหนึ่ง
ครับ
ก็ ไม่ได้มีใครหรอก อืม จริงๆอ่ะคือลุงลุงเอียงเนี่ยเขาไม่รู้นะว่า คนที่ชื่อแก้วเนี่ย ก็หลงก็ก็รักเขาเหมือนกัน
อืม
ตอนแรกเลยนะตอนแรกเขาไม่รู้ เขาตอนแรกเขาคิดว่าคนที่แก้วเมียเพื่อนเนี่ยเขาเขายังแบบว่าไม่มีใครแล้วก็เห็นเห็นว่าเห็นลุงเอียงเนี่ยเป็นเพื่อนของผัวเก่า
ครับ
ก็คอยดูแลคอยคอยอันนั้นกันอยู่ก็ติดต่อกันอยู่เออ แต่จริงๆอ่ะ คนชื่อแก้วเนี่ย รักลุงเอียงอยู่นะ
อืม
เออเข้าใจไหม
อา
เออ เขารักนะ เขาแอบเขาก็แอบรักลุงเอียงแต่ไม่กล้าพูดต่างคนก็ต่างไม่กล้าพูด
ๆครับ โอ้ ต่างคนต่างแอบรัก
ใช่ต่างคนต่างแบบหลังจากที่ผัวตายไปแล้วนะ
เออๆ ครับ
เออคราวนี้เขาเขียนจดหมายมาในลักษณะว่าเอออยู่นี่นะอะไรอย่างนี้เงี้ยไม่ต้องเป็นห่วงนะเช่าบ้านอยู่ที่นี่เออจะหางานทำอะไรอยู่ที่นี่ลุงเอียงก็ก็สบายใจเออแล้วเนี้ยพอนานๆนานๆไปปุ๊บก็ เออเขาก็มาเขียนจดหมายมาอยู่เรื่อยไงคือเหมือนประมาณ เอ่อรู้สึก มันเหงามันไม่มีใครมันอยู่ตัวคนเดียวเออแต่แต่สถานที่ที่ที่คนชื่อแก้วเนี่ยอยู่เนี่ยเขาไม่รู้ไงลุงเอียงอ่ะ
อืม
ถ้าถ้าเขารู้เขาก็เออเดี๋ยวเขาจะไปไปหาใช่ไหมจะอยู่ต่างอำเภอกันเดี๋ยวก็ขึ้นรถไปหาแต่เขาก็ไม่บอกไงว่าตัวเขาว่าอยู่ตรงไหนเขาแค่เขียนจดหมายมาแต่แต่คนชื่อแก้วเนี่ยรู้จักบ้านของลุงเอียง
อืม
อย่างเงี้ยเขาเขียนจดหมายมาตลอดเลยแต่ว่า ฝ่ายฝ่ายเดียวนะ คนชื่อแก้วเขียนจดหมายมาฝ่ายเดียวแต่ลุงเอียงไม่ได้เขียนไป
ครับ อาๆ ๆ
ตอนเนี้ยลุงลุงเอียงเขาก็รอรอจดหมายมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันลุงเอียงบอกว่ามันจะมีช่วงช่วงเว้นเว้นเว้นห่างๆกันไปแล้วอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ที่ที่ มีมาอีกครั้งสุดท้ายอ่ะ
ครับ
เขาเขาเขียนอ่าที่อยู่ให้เลย
อืม
ที่อยู่ให้ให้ลุงเอียง แล้วคำสุดท้ายอ่ะว่า ไม่อยากอยู่แล้วเพราะไม่รู้ว่าชีวิตจะอยู่ไปเพื่ออะไรเพราะไม่ไม่
โอ้
ไม่มีใครแล้ว
ครับ
ส่วนส่วนส่วนคนชื่อแก้วเนี่ยก็ไม่คิดว่าลุงเอียงอ่ะรักเขา
อืม
ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอยู่ตัวคนเอียงอยู่ตัวคนเดียว
ครับ
เออส่วนส่วน ส่วนลุงเอียงเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะบอกว่าตัวเองรักเขา
อืม
เออ จนว่านาทีสุดท้ายอ่ะลุงเอียงเนี่ยเขียนจดหมายไปบอกว่า ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใคร มีเขาอยู่
อืม
จดหมายไปไม่ถึง
โอ๊ย ครับ สารไปไม่ถึง
เพราะ เขาผูกคอตายก่อน
เออ ๆ
อืมเขาก็ รอไปเถอะว่าทำไมเมื่อไหร่จะมาตอบ เอ๊ะวันก็แล้วสองวันก็แล้วเนาะจดหมายเมื่อก่อนเนี้ยถ้ามันแค่
อืมๆ
ต่างอำเภอมันก็ไม่คงไม่ไม่นานขนาดนี้ไงเพราะว่า
ครับ
อ่าจังหวัดที่เขาเขียนมาเนี่ยมันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นถ้าเป็นเป็นข้ามจังหวัดหลายๆจังหวัดอาจจะนานสามสี่วันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เนี้ยทำไมเอ๊ะสองวันก็ไม่ตอบคราวเนี้ย เขาก็เลยมามาดูไอไอ สุดท้ายของซองจดหมายว่าที่อยู่อยู่ที่ไหน
อา
เขาเห็นไม่ตอบมาถ้าประมาณสองวันสามวันไม่ตอบมาเขาก็เลยว่าเอาวะ อืม ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ขี่จักรยานไปแหละ อำเภอนี้อำเภอนี้ บ้านเล็กที่นี้
อืม
อืมหมู่บ้านนี้ ก็ขี่ไปเลยพอขี่ไปปุ๊บ ก็ไปเห็นไอ้ ร้านร้านค้าอยู่ข้างหน้าที่ว่าตรงปากทางที่ว่าจะเข้าบ้านของคนชื่อแก้วเนี่ย
ครับ
เป็นบ้านเช่าอ่ะ เขาก็ไปถามว่าบ้านเช่านี้อยู่ตรงไหนตรงไหนอย่างเงี้ยอ๋อเนี่ยเข้าไปเนี่ยเนี่ยอยู่ในเนี่ยบอกอ๋อ เขาก็ขี่เข้าไปพอขี่เข้าไปปุ๊บก็ไปดูห้องไปดูห้องที่เขาเขียนมาบ้านเลขที่นี้นี่อ๋อเข้ามาปุ๊บก็เออเห็นห้องอยู่ก็ไม่ได้ล็อกกุญแจไม่ได้อะไรก็ไปเคาะเรียก ปึ้ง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  เรียก แก้วแก้ว
อืม
อืม มามาหาแล้วเด้อ อยู่ไหม ก็ไม่มีเสียงตอบ
ครับ
ก็เคาะปึ้งปึ้งปึ้งแก้ว อยู่ไหมเนี่ยไอเจ้าของหอเขาก็เอ้ามาเรียกหาใคร เนี่ยเนี่ยมาอยู่มามาดูอ่าคนชื่อแก้วอยู่ห้องเนี้ยบอกอ๋อไอ้แก้วเหรอเขารู้จักกันไง
อืม ครับ ๆ
เนี่ยมันก็อยู่ห้องนี้แหละเนี่ยเนี่ยเรียกตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ออกมาเลยเนี่ยก็เนี่ยลุงเอียงเขาคอยปึ้งปึ้งปึ้ง มันมันมันล็อกอะเนาะมันเป็นลูกบิดอะมันล็อกอยู่พอเขาเคาะครั้งสุดท้ายอะมันมีเสียงลูกบิดอะ
ครับ
คายกึกมันมันมีการเดินลงมาไง
อืม ครับ
มันมีการเดินมามาแบบคนเดินนะอ้า
มาเปิด เออ ๆ
ทิ้งเท้าตึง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 มาแล้วก็มาเปิด เออพอเปิดอ้าวเปิดแล้วเปิดแล้วก็เขาก็ค่อยเปิดไปพอเปิดไปกลิ่นมันตีกลับมาเลย
อืม
กลิ่นมันแบบกลิ่นเน่าเหม็นมันตีกลับมาเลยอ่ะ เออเขาก็อือหือ พอเขาเปิดดันประตูออกไปใช่ไหมไอ้เจ้าของห้องเขาก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นไงคราวเนี้ยกลิ่นมันออกมาใช่ไหมเจ้าของห้องเขาก็ได้กลิ่นไปด้วยไง
ครับ
เออเขาก็อืมเหม็นอะไรนะแก้วแก้วเหม็นอะไรเขาก็เดินย่องเข้าไปก็ สายตามันก็ปรับในความมืดอยู่ใช่ไหมพยายามมอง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 ไปปุ๊บโอ้โห ไอ้ แก้วผูกคอตายอยู่ตรงข้างตู้เสื้อผ้า
โอ๊ยเออ
อืม
ๆ
แค่นั้นแหละโว้บอกแก้วไอ้เจ้าของก็มาเห็น บอกเอ้า มันผูกคอตายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้โฮ เจ้าของ
ไม่มีมีใครรู้เลย
เจ้าของยังไม่รู้
เออไม่รู้เลยคือตัวดำจนบวมหมดแล้วอ่ะ
เออ ๆ โอ๊ย ครับ
เออห้อยอยู่อ่ะแล้วไอ้ เขาเขาก็ถามเอาแล้วแล้วใครมาเปิดประตูให้ให้แกเนี่ย
อื้อฮือ ครับ
เออ ตอนนี้เขาไม่สนแล้วเขาก็ร้องไห้ยืนมองศพอยู่ไงเจ้าของบ้านเขาก็ไปตามตำรวจไงไปแจ้งตำรวจมา เออจดหมายจดหมายยังคามืออยู่เลย
อื้อฮือ
มัน คือ หน้า ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอ่าลุงเอียงเขาบอกว่าเฮ้ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้นบว่า ไอ้เพราะว่าธรรมดาเนี่ยจดหมายไปถึงเนี่ยกูบอกบอกว่ากูกูรักแล้วนะ
อืม
กูชอบกูจะดูแลแล้วนะ
ครับ
ถ้าเขาอ่านจดหมายจดหมายฉบับสุดท้ายเนี่ยมันคามือเขาอยู่เนี่ย
อืม
เขาจะผูกคอตายทำไม
เออ
เนี่ยเขาสงสัย พอจะนึกออกไหม
อืม ครับ เออ ๆ
จดหมายเนี่ยมันมัน อ่าศพที่เห็นเนี่ย มันน่าจะผูกคอตายก่อนที่จดหมายจะมา
ความหมายของพี่นพคือเขาตายไปแล้ว
ใช่
เฮ้ย แล้วค่อยมาอ่านจดหมาย งี้เหรอ?
ใช่
อุ๊ย ครับ
ก็ก็ลุงเอียงแกก็พูดอย่างนั้น ไอ้แก้วมันน่าจะตายไปแล้วจดหมายเพิ่งจะไปถึง
เออๆ แล้วใครเปิดอะ
ก็ไอ้แก้วนั่นแหละ
โอ้โฮ ครับ อืม
ยายแก้วนี่แหละเป็นคนเปิดประตูให้
หมายถึงว่าเปิดจดหมายอ่านไงพี่
ฮะ
ใครเป็นคนเปิดเออ
อ๋อแล้ว
ๆ
ก็ก็ ลุงเอียงเนี่ยเขาก็น่าจะบอกเขาก็บอกว่าไอ้แก้วนี่แหละเป็นคนที่เปิด
อื้อฮือ
จดหมายอ่านเอง
ครับ
เพราะจดหมายอ่ะจดหมายไปไปอยู่ในมือที่ที่แบบว่าเป็นเปิดเลยนะ เป็นจดหมายเปิดเลยแบบว่าเป็น
เออๆ
อ่าออกจากซองเลยอ่ะ
โอ้โฮ ครับ
อืม นั่นแหละคือโดนโดนมือที่ว่ามันหงิกอยู่อ่ะ
อืม
หนีบอยู่อ่ะ เหมือนเหมือนกำจดหมายอยู่อ่ะ
ครับ
เออ นั่นแหละลุงเอียงเขาก็บอกโอ้ ผมก็เหลือปูนประมาณสิบลูกผมก็ยืนฟังแกเลย
อืม
ยังไม่ทันแบกเลยบอกเฮ้ยลุง มันเป็นไปได้เหรอ ผีอ่านจดหมายอ่ะกูก็ไม่รู้
อืม ๆ ๆ ครับ
เออ กูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไปได้แต่ที่กูเห็นเนี่ยมันเป็นแบบนั้นไง แล้วมึงจะให้กูคิดยังไงอ่ะ
อา
เออ เนี่ย นี่แหละเรื่องของกูแหละไอ้นบ
โอ้โฮ
อืม
ครับ
แล้วแล้วแล้วทำไงต่อไปล่ะลุง ก็กูจะทำยังไงต่อไปกูก็ต้องอยู่ให้ได้
อืม
อืมกูก็ไม่กูก็ไม่ไม่สนอะไรใครทั้งนั้นไม่ไม่รักใครไม่อะไรกูก็อยู่ของกูมาอย่างนี้แหละอยู่กับชีวิตกูมาจนกูมาพิการนี่แหละ
โอ้ ครับ
อืม นั่นแหละ
อืม
ชีวิตของลุงดำ
ครับ
หรือลุงเอียง
อื้อฮือ
ครับ
นี่คือเรื่องราวทั้งหมด
ครับ
คือเรื่องนี้นะ เข้าใจว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นในสมัยเนี้ย มันคงไม่จบแบบนี้พี่นพ มัน
ใช่
มันรวดเร็วไง มันโทรศัพท์ มันวิดีโอคอลหากันได้อย่างรวด รวดเร็วอะนะ
อืม
เออ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต่อให้การสื่อสารมันจะรวดเร็วทันสมัยแค่ไหน ถ้าใจของเราไม่กล้าเปิดเผย ใจของเราไม่กล้าพูดความจริงอะ มันก็เท่านั้นนะพี่นพ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออ ๆ นะครับ
มันมัน
กลายอืม
คนสมัยก่อนนะพี่เป้ เขาไม่กล้าที่จะพูดอะไรที่ว่าในลักษณะแบบเนี้ยถ้าถ้าถ้าไม่ได้เป็นเป็นเป็นคนที่นักเที่ยวหรือว่าเป็นคนที่แบบนักรักอ่ะ
อา ครับ
จริงๆอ่ะ
ใช่
ทั้งทั้งทั้งลุงดำทั้ง อ่าคนชื่อแก้วเนี่ยไม่น่าจะเป็นคนอย่างนั้นไม่งั้นก็คงไม่จบแบบนี้
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นคนที่เรารักมาก ๆ ด้วยนะ จะรู้สึกว่าเรา เรา เราอาย แล้วมันยังมีบางอย่างที่เรากลัวว่า
ครับ
เราไม่ดีพอสำหรับเขา อะไรอย่างเงี้ย มันมีอยู่ในเออ
ใช่
ก็เลยไม่กล้าที่จะบอกความจริงอะนะ แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับ มัน มัน มันเรื่องจริง ผมเชื่อว่าเรื่องเนี้ยมัน มันมีคนที่แอบรักด้วยกันทั้งคู่นะ แต่ไม่กล้าบอก
ใช่
เออ อือ สุดท้ายมันก็เวลาที่ ผมว่าเว ไอ้ ไอ้เรื่องเนี้ยมัน มัน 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 มันมี เขาเรียกว่าบางอย่างที่มันมาคั่นแค่นิดเดียวเองอะเนาะ ซึ่ง
ผมก็ว่างั้น
ใช่ หนึ่ง หนึ่ง อะ จดหมายอาจจะไปช้า เข้าใจนะ คนที่เขารอ รอจดหมายเนี่ย โอ้โฮ บางทีแทบจะ แทบจะแบบช้ำใจตายเลยนะพี่นพนะ
แล้วแล้วแล้วมันผิดพลาดอีกอย่างหนึ่งอะตรงที่ว่า
จดหมาย เออยังไง?
เอ่อคนชื่อแก้วเนี่ยเขียนมาอย่างเดียวไง
ใช่
ไม่ยอมไม่ยอมบอกที่อยู่ของตัวเองให้กับ ลุงเอียงอะ
อืม ๆ
เพราะถ้างั้นลุงเอียงจะได้เขียนตอบไปได้มั่งว่าเออเป็นยังไงหรือว่าอะไรยังไงใช่ไหมแล้วมันจะได้สามสัมพันธ์กันได้แต่อันเนี้ยทางนั้นเขาเขียนมาอย่างเดียวจนจนนาทีสุดท้ายอ่ะ
คือ อืมๆ
ที่ที่ที่เขาบอกมาพอบอกมาแล้วลุงลุงเอียงเขียนเขียนตอบเข้าไปก็สายเกินไปอย่างเงี้ย
ครับ แล้วก็ เรามาพูดถึงช็อตตอนที่เปิดประตูเข้าไป เปิดประตูของแก้วอะนะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นคือในบ้านคือมีแก้วแค่คนเดียวถูกต้องไหม?
ใช่
เจ้าของห้องยังไม่รู้เลยว่าแก้ว
อยู่ข้างนอก
อ่า ยังไม่รู้เลยว่าแก้วเสียชีวิตในห้องมานานแล้ว
ใช่
แล้วมีใครก็ไม่รู้ มีเสียงเดินมาเปิดประตู
ใช่
อาจจะเป็นวิญญาณของแก้วหรือเปล่า
ก็ลุงดำลุงดำก็บอกอย่างนั้นแหละ
หนึ่ง เออ ใช่ แล้วก็ที่สำคัญเลยจดหมาย อันนี้คือเป็นข้อ สงสัยอยู่ว่า ใคร เป็นคน เปิดอ่านจดหมาย ทั้งที่แก้วน่าจะเสียชีวิตก่อน
ใช่ ก่อน
ถ้ามาคิดกัน ถ้าสมมติว่าอ่านแล้ว แล้วชะ หรืออาจจะมีบางอย่างคือเขาอาจจะตัดสินใจน้อยใจอะไรไม่รู้แล้วแต่นะ ก็ ก็เป็นไปได้ ถูกต้องไหม แต่ถ้าในเคสนี้ไม่น่าจะเป็นแบบอย่าง
ใช่
อย่างที่ผมคิด น่าจะเป็นอย่างที่สองที่พี่นพบอกว่า ศพหรือวิญญาณของแก้วเนี่ย มาเปิดอ่านจดหมาย
เพราะ
เออ มันสายเกินไป
ลุงลุง ลุงเอียงเขาบอกว่าลุงเอียงเขาบอกว่ามันระยะเวลาเนี่ยมันค่อนข้างจะห่างกัน
อืม อืม
ในในในความในใน อ่าในระยะที่ว่าเอ่อจดหมายของ คนชื่อแก้วเนี่ยเขียนมาหาลุงเอียงแล้วแล้วแล้วมันก็มันก็ต้องค่อนข้างที่จะมีเวลาประมาณสองถึงสามวันแหละ
อืม
แล้วว่าลุงลุงเอียงก็เขียนต่อไปไง
ครับ
อ่าเขียนต่อไปปุ๊บ คือถ้าถ้าถ้าจดคำข้อความจดหมายบอกว่าไม่ไหวแล้วฉันอยู่ฉันอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วแล้วถ้าเกิดว่าเขาเขียนมาแล้วเขาผูกคอตายไปเลยนะตอนนั้น
อืม
นั่นแหละนั่นหมายความว่ามันก็จะต้องทิ้งระยะเวลาไว้สามถึงหกวัน
ครับ
เออ แต่คราวเนี้ยไอ้สามถึงหกวันเนี่ย ถ้ามันเป็นศพมันก็ต้องเน่าแหละ
อืม
มันก็จะอาจจะมีมีมีระยะเวลาของของหลังจากที่เขียนจดหมายมาหาลุงเอียง แล้วได้รับจดหมายของลุงเอียงประมาณสามวัน
ครับ
แล้วอาจจะ ผูกคอตาย
เออๆ
อย่างเงี้ย
อืม ๆ ครับ
อ่า
เออ
มันมันมันก็เป็นไปได้
ครับ
แต่การผูกคอตายเอ้าก็รู้อยู่แล้วว่าลุงเอียงไปบอกรักแล้ว หรือหรือการการตัดสินใจของเขาเนี่ย คำการเขียนจดหมายของลุงเอียงเนี่ยมันไปตุ้นความรู้สึกที่เขาเนี่ยยิ่งอยากตายเข้าไปใหญ่
อืม
เพราะว่าคิดว่าลุงเอียงดีเกินไปและเขาไม่ดีอย่างเงี้ยมันมันก็เป็นไปได้
ครับ อืม ครับ เออ
อ่า
อา นะครับ ก็คือ อย่างที่เรารู้กันครับ คนที่ จบชีวิตโดยการฆ่าตัวตาย ก็อาจจะต้องชดใช้กรรม ทำแบบเนี้ยซ้ำ ๆ วนเวียนอยู่ไปเรื่อย ๆ นะพี่นพนะ
ครับ
เอออ้าว
ใช่
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ลุงดำเล่าให้ฟัง
อ่าต้องบอกงี้ลุงดำกับลุงเอียงคือคนเดียวกันนะ
เฮ้ย
<laughs> ลุงดำกับลุงเอียงคือคนเดียวกันเขาชื่อเขาชื่อลุงดำแต่ที่ผมเรียกลุงเอียงตอนนั้นเขาลุงดำเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดเกิดอุบัติเหตุ
อา ๆๆ ใช่อาใช่ อาโอเคๆแต่ว่าตอนนั้นเขา อาๆ อืม โอเค
เออพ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 อมาเกิดอุบัติเหตุผมก็เลยเรียกลุงเอียงเพราะว่าตัวเขาเอียง
ๆอ๋อ <chuckles> เออ โทษที ผมสับสน เออ อ้าว นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะพี่นพนะ
<laughs> ครับผมครับผม
โอเค แล้วก็ก่อนจะวางสายไปพี่นพมีอะไรฝากสักนิดหนึ่ง
อ่า
ให้กับ เอฟ ซี ของเรา ก๊อก ก๊อก ก๊อก
ก็ วาระดิถีขึ้นปีใหม่
อืม
ขออวยชัยให้
โอ้โฮ
นั่นแหละประมาณนั้น อย่าไปพนันเลยเพราะว่าคอน
<chuckles> เอา เอา <chuckles> เอาให้จบพี่นพ เอาให้จบเพราะว่า
<laughs> ไปไม่ได้แล้ว
โอ๊ย เอา เอาคำพูดธรรมดาก็ได้ น้อง ๆ น้องๆรออยู่ รอพรอยู่
ครับ ก็ อ่าสวัสดีปีใหม่
ครับ อืม
แล้วก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้การเดินทางหรือว่าการใช้ชีวิต
ครับ
อ่าขอให้มีสติ
อืม
ขอให้คิดมากๆอะไรที่มันจะทำให้มันทำแล้วมันเกิดปัญหาหรือว่าเกิดผลที่ตามมา หยุดยั้ง
อืม
มันสักหน่อยหนึ่ง
อืม
มีสติในการทำมีสติในการคิด
ครับ
เออชีวิตจะได้มีวันปีใหม่จริงๆเข้าใจปะ
อื ม
อ่า
เออ มีวันใหม่ๆครับ
มันจะได้มีวันปีใหม่จริงๆแต่ถ้าเกิดว่า ไม่มีสติไม่ยั้งคิด
อืม
จะจบอยู่แค่ปีเก่า
อ๋อ
จะไม่มีปีใหม่
ครับ โอ้
คิดแค่นี้ก็พอ
คำคมนะพี่นพนะ
ครับ
เอออ้าว
คมป่ะ
ครับ ก็คือ
ที่นอนผมขาดเลย
คิด <chuckles> คิดก่อนจะทำอะไร
ครับ
นะครับ จะได้มีสิ่งใหม่ๆ จะได้ไม่จมปักอยู่กับปีเก่าๆโอ้ย
ครับ ปีเก่าใช่
โอเคครับ ได้ครับพี่นพ ขอบคุณมาก พี่นพก็เช่นกันนะ
ครับผม
นะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วย ขอให้พี่นพสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็รวยจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้น
เพิ่ง
รวยจนต้องร้อง เฮ้ย
พี่เป้
อะไรวะเนี่ย อะ อะไรครับ
ผมไอไอบอกว่าสุขภาพแข็งแรงใช่ไหมผมเพิ่งตกรถมา
<chuckles> อันนั้นอุบัติเหตุพี่ อันนั้นอุบัติเหตุ เออ เออ อ้าว ได้พี่นพ
ตัว ตกจุดตูดจำเบ้าเลยเอียงข้างไปเลย
<chuckles> พี่นพ พี่เอียง นะ พี่นพนะ ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะช่วงนี้นะ
ครับผม ครับผมเดินทางปลอดภัยแล้วก็ขอให้มีความสุข
เออเออ ครับ เช่นกัน
แล้วก็ขอให้กินเหล้ากันแบบมีสติ
ครับ
นะ
ครับ
แล้วก็ ยังไงก็ อย่ากินเพียวๆ
อืม
เดี๋ยวมันเมาไว
<chuckles> ครับ พี่นพ
<laughs> ครับครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ